สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya แปดเก้าเก้า dd ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะสำหรับ Random นี้จะมาใน topic ที่ว่า คนรักในอนาคตของคุณฝากมาบอกว่า ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ Universe Destiny ช่วยดูพลังงานของคุณ ความรักของคุณ Energy ของคุณเป็นเช่นไรคะ ข้อความจากคนรักในอนาคตของคุณฝากมาบอกกับคุณว่า ใบแรก Queen of Swords ราชินีดาบ Chariot ใบนี้นะคะ Two um three three นะ Three of Pentacles สามเหรียญ Ace of Cups Two of Swords ขอขยับนะคะ อืม Five of Cups The Tower Queen of Cups King of Cups ใบนี้นะคะ Justice อืม King of Swords ว้าว พลังงานของคุณเนี่ย ตอนนี้อันรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปของอันเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็ ไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาเลยในเรื่องของความรักเนี่ย รวมถึงเรื่องผู้คนรอบๆตัวคุณด้วย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณคัดกรองพลังงาน รอบๆตัวคนรอบๆตัวอย่างที่สุดอะค่ะ เท่าที่คุณจะ เป็นมา ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็อาจจะ กำลังยก อัพสถานะตัวของคุณเนี่ย ให้อยู่ในจุดที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น สตรองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ปกป้องพื้นที่ของตัวเอง ปกป้อง safe zone ของตัวเองอย่างหนัก เรื่องของความรัก อันคิดว่าความรักของคุณเนี่ย มันน่าจะเป็นจุดที่จบไปแล้ว move on จากกันและกันไปแล้ว ไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันแล้ว แล้วก็จบแบบกระทันหัน ไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อน แล้ว ช่วงนี้คุณก็คงจะโฟกัสไปที่เรื่องของความสุขในชีวิตของคุณเป็นหลัก หน้าที่การงานการเงินของคุณเป็นหลัก อืม เส้นทางใหม่ของชีวิตของคุณเนี่ย อันมองว่า คุณเริ่มแล้ว เอ่อ คุณเริ่ม คุณเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนความคิดชีวิตการเป็นอยู่ แล้วก็เรื่องของเส้นทางของการงานเนี่ย อาจจะกำลังมองหา งานใหม่ๆ งานประจำที่เป็นรูทีนหรืองานอดิเรก หรือว่าเปลี่ยนเส้นทางเรื่องของการงานไปเลย เรื่องของความคิด อันคิดว่าคุณน่าจะเปลี่ยนไปเลยเช่นกัน กลายเป็นคนที่ปกป้องตัวเองขั้นสุด กลายเป็นคนที่คิดอะไรก็ทำเลย ไม่ได้รอ ไม่ได้รอโชคชะตา ไม่ได้รอให้ใครเข้ามาช่วย ไม่ได้รอว่า จะมีคนรักหรือไม่มี พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวของคุณเองเนี่ย ไพ่ค่อนข้างตรงนะคะ เนี่ย Queen of Swords และ Queen of Cup คนนี้ต้องการความมั่นคงในชีวิตด้วยลำแข้งของตัวเอง ด้วยลำพังตัวเอง แล้วทำแล้ว อยู่ใน chapter ใหม่แล้ว เติมเต็มชีวิตให้กับตัวเองแล้ว เข้มแข็งได้แล้ว ไม่รอโชคชะตา ไม่รอฟ้ารอฝน ไม่เร่งคืนเร่งวัน แต่ทำแล้ว ทำปัจจุบัน อืม ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาดู คุณก็ชั่งตวงวัดเรียบร้อยแล้ว ตกตะกอนความรู้สึกได้แล้ว ก็เป็น energy ของผู้ชายที่ ไม่พูด ช่วงนี้จะไม่พูด action อยู่ที่งานเงินเป็นหลัก ชีวิตของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ตั้งอกตั้งใจทำงาน ทำชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุด เรื่องการใช้คำพูดเนี่ย อันคิดว่าคุณไม่พูดเลย เน้นการแสดงออกนะ แต่ว่าคำพูดเนี่ย คุณปิดเงียบไปเลย หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ได้ ไม่ได้โฟกัสอะเรื่องของการสื่อสารติดต่อใครอะคุณอาจจะเงียบหายไปจากโซเชียลมีเดีย เงียบหายไปจากกลุ่มเพื่อนๆ หรืออาจจะเก็บตัวทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มีความสุขขึ้น แล้วก็อาจจะโฟกัสไปที่ตัวของคุณเป็นหลัก อยู่ได้แม้ว่าต้องอยู่คนเดียว และต้องอยู่ให้ได้ ถึงแม้หัวใจมันจะเจ็บปวดเศร้าแค่ไหน แต่ก็ต้องยืนขึ้นด้วยขาของตัวเองให้ได้ อืม เป็น energy ของคนที่แบบลุกขึ้นสู้อะ ไม่ได้หวังแล้ว ไม่มีความคาดหวังแล้วว่า จะให้ใครมาช่วยอะไรแบบเนี้ย เหมือนกับยอมรับกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเป็นอยู่ได้แล้ว เรื่องของความรักถ้ามันจบไปก็เข้าใจแล้ว เข้าใจถึงความทุกข์ความสุขเนี่ย Two of Swords เข้าใจแล้ว บางบางเคสเนี่ยเอ่ออาจจะยังไม่ได้ move on ไปจากการแต่ว่าเป็นการนิ่งเงียบ มีอารมณ์มาคุปะทุดุเดือดใส่กัน ไฟกัน แล้วอันคิดว่าคุณชั่งตวงวัดเรียบร้อยแล้ว เลือกแล้ว เลือกทางเดินให้ตัวเองแล้ว เลือกตัดสินใจว่าจะเดินไปทางไหนแล้ว เจอกับเส้นทางเรื่องของการงานการเงินการใช้ชีวิตที่เหมาะสม เหมาะสมกับความเป็นคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย พร้อมจะสู้ พร้อมจะลุยเพื่อประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองแล้ว อาจจะคิดว่า เอ่อ สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟันด้วยตัวเอง ดังนั้นพลังงาน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลุกขึ้นสู้เพียงลำพังด้วยตัวเอง ไม่รอแล้วโอกาสวาสนา ไม่รอแล้วโชคชะตา แล้วก็ไม่ได้พูด ไม่ได้สนใจกับ เอ่อ การเข้ากลุ่มกับเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ย แล้วก็น่าจะปกป้องตัวเอง พื้นที่ปลอดภัยของตัวเองขั้นสุด อืม เดินหันหลังให้กับความรู้สึกเก่าๆ เรื่องแย่ๆ งานแย่ๆ เพื่อนร่วมงานแย่ๆ คนรักที่ไม่ได้จริงใจ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข แต่ว่ามันเป็น energy ของคนที่ไม่ได้พูด ไม่ได้แสดงออกอะไร แต่ว่าเอา energy ไปแสดงออกเรื่องของงาน การงาน การเงิน ความมั่นคง ความเป็นอยู่ฐานะของตัวเอง โฟกัสมาที่ตัวเอง เอ่อ energy เนี่ย เป็นพลังงานของราศีเมษ สิงห์ธนู แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมษ สิงห์ธนู กรกฎ พิจิก มิถุน ราศี กรกฎ ราศีมีน ราศีกุม ธาตุลมก็จะเป็นกุม มิถุน แล้วก็ธาตุดินก็จะมีธาตุน้ำเนี่ยราศีมีนพิจิกกรกฎได้นะคะ ก็จะเป็น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุดินก็ ราศีมังกรลัคนามังกร ก็ได้ ค่ะ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของ เลขสอง ตัวอักษร ตัว K ตัว H คนที่ เอ่อ มีชื่อพยัญชนะสระตัวขอไข่ ตัวขอขวด เลขสาม แล้วก็คุณอาจจะเป็น คนที่เกี่ยวข้องกับเลขห้าดาวพฤหัสเป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นหมอเป็นอาจารย์หมอ เป็นครูสอนศาสนาเป็นเอ่อ ไลฟ์โค้ช เป็นโคชชิ่ง ก็ได้ เป็นนักจิตวิทยาก็ได้ ทำงานเกี่ยวกับ การสงเคราะห์ เอ่อช่วยเหลือ สวัสดิการความมั่นคงของสังคม รัฐวิสาหกิจก็ได้ ราชการก็ได้หรือคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับ การเพาะปลูก การประมง ก็ได้ เอ่ออาจจะเป็นคนที่มี เลขแปดเกี่ยวข้องกับเลขแปด ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนที่มีจอจาน ขึ้นต้นหรืออยู่ในชื่อนามสกุลของคุณ เลขแปดอยู่ในบัตรประชาชนทะเบียนรถทะเบียนบ้านของคุณ ตัวอักษรขึ้นต้นตัว C ตัว H ตัว T เอ่อ ตัวอักษรขึ้นต้นออ่าง ตัว A เลขหนึ่งวันอาทิตย์ เลขห้าเลขหนึ่ง เลขสองเลขสามเลขแปด เลขสิบสอง ประมาณนี้ นะคะ ใช้พลังงานของคุณไหมคะถ้าใช่เดี๋ยวไปดู energy ของ คนรักในอนาคตของคุณ ฝากมาบอกว่า clarify พลังงานของเขาคนนั้นนะคนรักในอนาคตของคุณ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรอยากบอกเรื่องอะไร ว้าว โอเค อยากออกมา ว้าว Four of Swords กำลังเจ็บปวดอยู่กับอะไรนี่ Queen of Chalice กำลังคิดสละตะอยู่ เรื่องครอบครัว การเงิน ความมั่นคงในชีวิต High Priestess Strength Seven of Pentacles เขามีความคิดความเครียดเรื่องเงินคล้ายๆกับคุณนะไพ่เจ็ดเหรียญ Ace of Chalice และแปดเหรียญพลังงานก็คล้ายๆกับคุณนะแปดเหรียญเจ็ดเหรียญมานะคะ เขาอาจจะต้องใช้เงินเยอะนะมีการหมุนเงินจำนวนหนึ่งจำนวนมากๆตอนนี้ หรือมีความต้องการเงินจำนวนมาก ต้องใช้เงินจำนวนมากก็ได้ Three of Wands คุณมีไพ่สามดาบ เขามีสามไม้เท้า Wheel of Fortune ของคุณอะเป็นไพ่ Justice ของเขาคนนี้ก็เป็นไพ่ Wheel of Fortune ถ้ายังไม่ได้เจอกันไม่ได้พบเจอกัน เดี๋ยวได้มาพบเจอกันค่ะเร็วๆนี้ Five of Chalice ห้าเหรียญ Knight of Swords อืม คุณมีไพ่ Chariot เขาก็มีไพ่ Knight of Swords Two of Chalice โอเค มีความเป็นคู่ The Fool Two of Wands โอเค Five of Pentacles คืออันรู้สึกว่าคุณเนี่ย อืม แปดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณมีปัญหา คุณมีปัญหากัน คุณทะเลาะกันเรื่องเงิน เรื่องงาน คุณกับเขาน่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรืออาจจะต้องมีความห่างไกลห่างเหินกันไปเพื่อไปทำงาน เพื่อไปโฟกัสหน้าที่ของตัวเอง แก้ไขหนี้สิน ทำชีวิตของคุณ ทำชีวิตของเขาให้ดีขึ้น บางเคสคุณทะเลาะกันไป คุณอาจจะคบกันแต่ยังไม่มีสถานะ ยังไม่มี status ที่แน่ชัดว่าเราคบกันในฐานะอะไร แต่เราเข้าใจว่าเรารู้สึกรักกัน ผูกพันหวงแหนกัน แต่ภายนอกอาจจะไม่ค่อยรู้ คุณอาจจะรู้กันแค่สองคน แล้วก็ทะเลาะกันอยู่สองคน บางเคสก็อาจจะเป็นครอบเป็นครัวแล้ว ดีลกันแล้ว คอมมิตกันแล้ว ก็ยังอยู่ห่างไกลกัน เพราะว่าจะต้องไปทำงานเพื่อสร้างเงินสร้างรายได้ สร้างความมั่นคงปูพื้นฐานของชีวิต ของคุณ ชีวิตของเขา ครอบครัวของคุณ ครอบครัวของเขา หรือคุณทั้งคู่จะต้องช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกันหาเงินสร้างเงินสร้างรายได้ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของผู้คนมากหน้าหลายตา หลากหลาย energy หลากหลายพลังงาน มีหลายผู้คนที่ต้องเข้าไปดิวไปพบปะ ไปติดต่อ ดิวงานประสานงาน อาจจะทำเรื่องของการค้าโลจิสติก Import Export นำเข้าสินค้า ข้ามน้ำข้ามทะเล ทางเครื่องบินทางเรือ ก็ได้ อาจจะมีการเดินทางไปดูงาน ไปเพื่อติดต่อประสานงานกับลูกค้า หรือคู่ค้าคู่สัญญาพันธมิตร หรือธุรกิจอาจจะมีสาขาเกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนาก็ได้ อีกนัยหนึ่งคุณกับเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีพื้นฐานการเลี้ยงดู ที่ต่างแต่เอ่อที่ต่างมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง รวมถึงการเงินของเขากับคุณก็อยู่ในช่วงที่จะต้องมีการหมุน มีรายจ่ายเข้ามาหลายช่องทาง มันอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีประเด็นกันในเรื่องของการเงินเนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้เขาต้องใช้เงินจำนวนมาก ตอนที่มีปัญหากับคุณไปอ่ะ ที่คุณไฟกันเพราะเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย แปลว่าช่วงนี้เขาก็จะต้องใช้เงินมากขึ้นไปอีก ก็อาจจะวางแผนโปรเจกต์งานให้ทำให้ได้มากขึ้นไปอีก แล้วเมื่อเขาแก้ไขปัญหาหนี้สินชีวิตความเป็นอยู่ได้ดีขึ้นแล้ว เขาอาจจะมีการเดินทางมาพบมาเจอคุณ หรืออาจจะมีการติดต่อมาหาคุณแล้วชวนคุณไปท่องเที่ยว ไปเปิดหูเปิดตา อาจจะมีการบินไปดูงานบินไปเที่ยวยังประเทศของเขา หรือเขาอาจจะบินมาหาคุณ หรือชวนกัน เอ่อ นั่งเครื่องบิน หรือไปทางรถก็ได้ แล้วก็ไปเที่ยวกัน ไปเอ่อธรรมชาติสวยงามไปแฮงเอาท์ไปดูเดือนดูดาวก็แล้วแต่ ก็เห็นว่า สามสัปดาห์นะคะ เอ่อ สามชั่วโมง สามวัน สามสัปดาห์ สามเดือน หรือแปดวัน หรือหนึ่งอาทิตย์ ไม่เกินหนึ่งเดือนนี้ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย คุณกับเขาอาจจะได้มาพบมาเจอกัน เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็ดูมีความเป็นผู้นำ ดูมีเงินมีทอง มียศถาบรรดาศักดิ์ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง ดังนั้นก็ มันเป็นอะไรที่ท้าทายคุณอย่างหนึ่งคือว่า มันอาจจะมีผู้คนที่เขาต้องไปข้องเกี่ยวด้วย หรือมี energy ที่แบบพยายามจะเข้ามาจีบมาตื้อเขาอยากได้เขาเข้าไปในชีวิตเพราะมองว่าถ้าได้คบหากับเขาแล้วชีวิตของคนที่เข้ามาตื้อเข้ามาจีบมาผูกพันเนี่ยเขาจะมีความสุขขึ้นด้วยโปรไฟล์รูปลักษณ์ภายนอกของเขา มันทำให้ล่อตาล่อใจ มี passion กับผู้คนดึงดูดผู้คนพลังงาน energy ต่างๆเข้ามา นี่ก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้คุณกับเขา รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวของกันและกัน แต่ว่ามันจะมีการติดต่อมาหรือเดินทางมาพบมาเจอของเขานะคะ อย่างที่อันได้บอกไปนะคะ คุณสามารถย้อนกลับไปฟังได้ พลังงานเนี่ยเป็นราศีสิงห์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีพฤษภราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีมีน ราศีมิถุน ราศีมีนลัคนามีนราศีมังกรธาตุลม มิถุน เมษ พิจิก กรกฎ ธนูก็ได้นะคะ มังกร มีน ประมาณนี้ อืม อาจจะเป็นคนที่มีตัว เค นำหน้าชื่อ มีชื่อ เอ่อ หรือ ชื่อกลางชื่อหลัก หรือว่านามสกุลมีคอควายอยู่ด้วย เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนสวย เป็นคนหน้าตาดี เป็นหนุ่มที่ค่อนข้างมีเซ็กแอปเพีลสูง อาจจะมีตัวงองูอยู่ในชื่อนามสกุลตัว N ตัว G เลขเจ็ด เลขสี่ อายุอาจจะเป็น สี่สิบ ปลายๆ จนถึง เจ็ดสิบ ต้นๆ หรือ สามสิบ ปลายๆ หรือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แบบนี้ก็ได้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของพยัญชนะ ตัวขอขวด หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องดื่ม สมุนไพร น้ำดื่ม แล้วก็น่าจะมีเรื่องของตัวจอจานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เลขแปด ตัว C ตัว H ตัว T เลขหนึ่ง ตัวกอไก่ ตัว K ตัว G อืม ตัวงองู ตัว N ตัว G บอกไปแล้วนะคะ Energy เป็นผู้นำอาจจะเป็นเอ่อมีชื่อตัว A ก็ได้ ตัว A ตัว B ตัวฮอนกฮูก ตัวออ่าง ด้วยก็ได้ หรือเลข สี่สิบสาม สี่สิบสี่ อืม มีความเป็นคู่ของคุณ แต่อาจจะมีนิสัยที่แตกต่างจากคุณบ้าง แต่ว่าเป็นคนที่สามารถที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณ เป็นคู่ของคุณได้ เป็นสิ่งที่โชคชะตาจัดสรรให้เป็น อาจจะมีความแตกต่างทางด้านอายุความคิดศาสนาวัฒนธรรมทำให้มันเกิดเป็นข้อถกเถียงที่มันยังไม่ลงตัวกัน ในเชิงความรักทำให้คิดแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ไม่ตก แต่ว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อผ่านพ้นช่วงเวลาที่มันกลุ้มใจปวดหัว วุ่นวายแล้วก็ตกตะกอนไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวคุณจะเจอกับการ balance ที่ดีระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ ก็เป็นคนที่พยายามสร้างเนื้อสร้างตัว อาจจะมีเงินมีทองมากกว่าคุณก็ได้ หรืออาจจะพอเพียงเท่าๆคุณก็ได้ ขอดูสิ่งที่ เอ่อไพ่ Universe อยากจะ guideline ให้คุณสามใบ สิ่งที่คุณควรจะรู้ กับพลังงานของคนรักในอนาคตของคุณที่ฝากมาบอกคุณว่า Queen of Swords ออกมาย้ำนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ Three of Cups ยังปกป้องหัวใจ ยังเว้นช่องว่าง เว้นพื้นที่ตรงกลางระหว่างใจ เว้นตำแหน่งนั้นเอาไว้ให้กับคุณ Emperor ถ้าเขาเป็นผู้ชาย คุณมาดูนะ คุณเป็นผู้หญิง คุณก็ไปสลับพลังงานกันนะคะ ถึงเขาจะเงียบใส่คุณไป ถึงจะไม่ได้แสดงออกถึงความรัก ความเมตตา ความกรุณา ความปรารถนา passion แรงบันดาลใจที่มีให้คุณที่ได้จากคุณ แต่เขายังไม่เคยที่จะหลงลืมคุณ ในใจของคุณก็มี เขา ในใจของเขาก็ยังมีคุณ ยังคงเอ่อยังคงคอยรอ ที่จะได้มาพบมาเจอ มีสถานะ status มีโปรไฟล์ เป็นแฟน เป็นคนรัก commitment รอคอยการได้มาอยู่ด้วยกัน การ commitment การได้มั่นหมาย การได้จดทะเบียน พลังงานของไพ่เนี่ยหมายถึง เขาอาจจะคิดไปถึงเรื่องของการอยู่เป็นครอบเป็นครัว การมั่นหมายจดทะเบียนแบบนี้ก็ได้ มันอาจจะเป็นความคิดที่เขารู้สึก แต่ยังไม่ได้แสดงออก เพราะว่าคุณอาจจะกำลังทะเลาะกันกำลังไฟกันอยู่ ยังปรับ energy balance ความรู้สึก balance ความรู้สึก balance หัวใจไม่ได้ ก็เลยอาจจะนิ่งเงียบกันไป ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบกันไป ไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไปสู้กับงาน สู้กับคน สู้กับเพื่อนร่วมงาน ไปทำชีวิตให้ดีขึ้น สู้กับชีวิตไปลุย ไปบุกบ่าฝ่าฟันกับชีวิต ทำชีวิตให้มันดีขึ้น ปลดปล่อย ภาระผูกพันหนี้สินต่างๆ เพื่อที่จะได้กลับมาอยู่คู่กับคุณวันหนึ่ง เมื่อถึงเวลายังรอคอยการได้กลับมาพบมาเจอกับคุณ ยังคงเก็บความรู้สึกทุกๆ ความรู้สึกทุกๆ ข้อความทุกๆ ความทรงจำ สติกเกอร์ รูป โปรไฟล์ รูปต่างๆ รูปคู่ ช่วงเวลาที่ดีเหล่านั้นยังเก็บเอาไว้เสมอ ประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนี้อันก็ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นและเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ ฝันดีค่ะ